อ๋อพี่น้องเนาะมาฮอดจุดนี้ ก็คือบอกกันเลยพี่น้องเนาะย่านนี้ย่านเดียวนะ มันเกินกว่าเวียงจันทน์นี่พี่น้องแค่ย่านเดียวมันก็พัฒนาเกินกว่าที่แบบ ที่บ่าวนุเคยเห็นที่บ่าวนุเคยอยู่พี่น้องเอ้ย แค่ย่านนี้ย่านเดียวกับเวียงจันทน์เขายังบ่สู้แล้ว
เดี๋ยวนะอะไรเนาะ
<laughs> เวียงจันทน์แบบ โอ้ พี่น้อง ก็คือหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับเนาะว่าบ้าน อยู่เวียงจันทน์แบบทำไรครับเนาะ แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็มันก็เกินทนแล้วครับ ว้าวพี่น้อง <laughs> ว้าวตัว
ตอนนี้ถึงเนาะมา
มันคืองามแต่ว่าศูนย์
งามงามอย่างนี้อย่างที่งามแต่ก็ของการที่สะอาดสะอาดเลยแหละ
บ่
อย่างนี้แม่น ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด
นี่เนาะครับพี่น้องที่ว่าบ่าวนุเห็นหมอศูนย์ถ่ายตลอดหรือว่าเพิ่นขึ้นเนาะสองที่แบบว่าอยากขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ ก็อยากขึ้นอยู่ตึกKing Power มหานครก็เห็นแต่ หมอศูนย์ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องแล้วก็เห็นคนไทยก็จะมา เอาบินโดรนพี่น้องบินโดรนขึ้นเนาะแล้วก็ แล้วเห็นมุมเทิงพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้องมาฮอดที่แบบว่า จุดที่แบบเฮาอะไรมาสัมผัส ก็ถือว่าบ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วเนาะ
ไปไกลบ่ได้เลยไปเบิ่ง
บ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วแม่นบ่ที่แบบว่ามาขึ้นมาหยังอะนะแต่ว่าเฮากำลังมาพี่น้องครั้งแรกเนาะ
คอยค่อนข้างที่จะซึมซับอยู่กรุงเทพมหานครแบบ
ซึมซับ สบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
พบกันที่เก่าเนาะครับเนาะครับบ่าวศูนย์แล้วก็บ่าวนุพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็คือ เคยเห็นพี่น้องเนาะตึกที่สูงที่สุดอันดับอะไรก่อนบ่าวศูนย์
อันดับสอง
อันดับ2ของประเทศไทยพี่น้องเนาะอันดับ2ของประเทศไทย
อันดับสอง
ก็คือมาโนเห็นแต่ก่อนแหละที่ว่ามาศูนย์ขึ้นไปถ่ายตลอดแม่นบ่
แม่นตึกคิงพาวเวอร์มหานคร
จะขึ้นจักเทื่อแหละ
สอง
สองเทื่อพี่น้องค่าขึ้นเท่าไหร่ก็ค่าขึ้น
ถ้าขึ้นมันจะมีสองราคาถ้าว่าเฮามาก่อน3:30ก็จะได้ 880 ถ้าว่าเลย3:30ไปแล้วก็จะได้
สองราคาเนาะ อ๋อ 880 อ๋อ
1,810โอ้1,080 บาท
180 บาทพี่น้องก็กลุ่มอยู่เนาะเฮาได้เห็นวิว
1,080 บาท คุ้มอยู่แม่น
คือว่าอะไร ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้เด้อ
ตัวอย่างว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้พี่น้อง โอเคครับลองสิถ่ายเบิ่งพี่น้องบรรยากาศตึกที่แบบว่าไปทางไหนก็เห็นพี่น้องเนาะบ้านเพิ่นไปทางไหนก็เห็น
แต่บ่ได้ขึ้นตึกเลยแหละแต่ว่าอยู่ในย่านแถวนี้
แม่นสิถ่ายย่านให้เบิ่งพี่น้องถ่ายบริเวณข้างๆครับ
ย่าน แม่น204 คือสถานี204พี่น้องครับผม
ว้าวพี่น้อง <laughs> ว้าวตัว
ตอนนี้ถึงเนาะมา
มันคืองามแต่ว่าศูนย์
งามงามอย่างนี้อย่างที่งามแต่ก็ของการที่สะอาดสะอาดเลยแหละอย่างนี้แม่น
บ่
ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาด
นี่เนาะครับพี่น้องที่ว่าบ่าวนุเห็นหมอศูนย์ถ่ายตลอดหรือว่าเพิ่นขึ้นเนาะสองที่แบบว่าอยากขึ้นอยู่พี่น้องเนาะ ก็อยากขึ้นอยู่ตึกKing Power มหานครก็เห็นแต่ หมอศูนย์ถ่ายเบิ่งเลยพี่น้องแล้วก็เห็นคนไทยก็จะมา เอาบินโดรนพี่น้องบินโดรนขึ้นเนาะแล้วก็ แล้วเห็นมุมเทิงพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าสิมาฮอดมื้อนี้พี่น้อง มาฮอดที่แบบว่า จุดที่แบบเฮาอะไรมาสัมผัส ก็ถือว่าบ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วเนาะ
ไปไกลบ่ได้เลยไปเบิ่ง
บ่ศูนย์เพิ่นอาจจะสิ้นแล้วแม่นบ่ที่แบบว่ามาขึ้นมาหยังอะนะแต่ว่าเฮากำลังมาพี่น้องครั้งแรกเนาะ
คอยค่อนข้างที่จะซึมซับอยู่กรุงเทพมหานครแบบ
ซึมซับ เรื่องการเดินทางหรือว่า
การเดินทาง
หลายๆอย่างเพิ่น
ค่อนข้างที่จะรู้การเดินทางอยู่
ก็คุ้นเคยแล้ว นี่เนาะไปนี่อะไรดิไปนี่อะไรบ่
ลงไปดีกว่าแล้วมัน
อ๋อ
จะหามเพราะว่าเพิ่นมีป้ายบอกเลยว่าหามบ่ให้ไกลจุดนั้น
นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ พี่น้องเนาะแบบมันก็มีนี่แหละถนนบ้านเพิ่นเนาะก็คือเป็นรถไฟฟ้านู่นนี่นั่น ไปต่อไปสิไปจะได้บ่ศูนย์เนาะ
ลงไปพาไป FC ลงไปข้างล่างแล้วไปชมวิวอยู่ตรงสะพานช่องนนทรี
ข้างล่างเนาะไปชมวิว อ๋อครับ
แล้วรอเบิ่งรถไฟออกอะ
นี่แหละพี่น้อง
รอเบิ่งรถไฟออกเป็นรถไฟ
นี่เนาะแบบรถไฟแบบบ้านเพิ่นเนาะนั่งแบบชิวๆพี่น้องเอ้ย นิ่มเป็นนิ่มอะนะ ว้าว ความเจริญบ้านเพิ่นพี่น้อง เห็นแล้วก็ออนซ้อนพี่น้องเอ้ย ออนซ้อนแท้ออนซ้อนว่า ตึกอาคาร นะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หลังจากที่ว่าเบิ่งตึกอยู่ลานเทิงครับ พามายางสะพานลอยเนาะครับเนาะ เขาเดินที่อะไรครับบาสุน
แถว สวนช่องนนทรีแล้วก็สะพาน
อ๋อ
สะพานช่องนนทรี
อ๋อ แถวซองนนทรีพี่น้องเนาะมาร่วมกับหมู่ข้อมูลไปแล้วหรอกครับเนาะดีแต่ว่ามี ไกด์นำเที่ยวเนาะพอโซนเรากับถือว่า โหร้ายอยู่ครับอยู่แถวนี้เนาะเราเที่ยวตลอด เรามาถ่ายคลิปตลอดครับ พี่น้อง ทางเดินบ้านเพิ่น <laughs> สะดวกสบายดีไปแต่ละจุดแต่ละจุดถือว่า
อันนี้คือสกายวอล์ก
อ๋อสกายวอล์กบ่นี่
รอด
พี่น้อง เรียบเลยเนาะสกายวอล์กบ้านเขา สะดวกสบายพี่น้องว่างนี่เนาะ จะเสื่อมกันพุ่นน่ะเนาะเสื่อมไปทางนั้นก็ได้ทางนี้ก็ได้
เรื่องของตึก
โอ้ คุณเอาลงทางไหนทางไหนเอิ้นตึกยัง
ฮะ
ทางไหนเอิ้นเนี่ยนะ ตึกยังฮะ เป็นห้างบ่
บ่แน่ใจแต่ว่าโหจักแต่ว่าเป็นร้านกาแฟร้านสตาร์บัคอะนะ
อ๋อร้านกาแฟ
สตาร์บัค
สตาร์บัค
ร้านไม่สตาร์บัคบ้านเพิ่นดู
ตรงคือห้างนี่เลยเนาะ
ร้านนะ
คือห้างแบบเป็นห้างใหญ่ๆแบบนี้นะ ว้าวพี่น้องย่านนี้เนาะ เป็นหมองเช็คอินมาวาศูนย์ ครับผม ครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งครับที่ว่า
สะพานล่องสะพานช่องนนทรี
อ๋อสะพานซอนนทรีเนาะ
เนี่ย
อันนี้ก็เคยเห็นอยู่แล้วครับพี่น้อง <laughs> ในคลิปเนาะ
เคยเห็นในโทรทัศน์ก็มีในทีวีก็มี
แม่นบ่อ๋อพี่น้องเนาะ มีตึกมีอาคารต่างๆเนาะ แบบเป็นเหมือนแบบ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งมันว่าเขาสุด เขาถ่ายคลิปถ่ายรูปเนาะ เห็นคนมาถ่ายรูปหลายคนเลย
อยู่มันสิมีสวนอีกเด้
โอ้พี่น้อง
มันสิมีสวนสาธารณะ เด็กๆอยู่ทางไปเบิ่ง
เป็นอาคารต่างๆ
เอาไปเบิ่งแล้ว
ไปทางนั้นก็เห็นแต่ตึกพี่น้องบ้านเพิ่นเนาะ เห็นแต่ตึกเห็นแต่อาคารโอ้ รู้สึกแบบ ตื่นตาตื่นใจครับเนาะได้เห็นบรรยากาศ แค่ย่านนี่แบบรู้สึกว่า มันแบบ มันดีกว่าเวียงจันทน์ซ้ำพี่น้องเนาะในเขตนี้เว้าตามความจริงนะครับพี่น้อง แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็ยังแบบพัฒนากว่าเวียงจันทน์อีกพี่น้อง บ้าน เห็นบ่ครับเนาะในจุดเดียวนะครับ ในจุดเดียวนี่ ยังแบบ ก็คือ เหมือนมีอะไรหลายอย่างกว่า ในจังหวัดที่แบบเป็นเมืองหลวงของประเทศลาวเนาะพี่น้อง นี่ครับ จุดเช็คอินเนาะ อ๋อ ว้าว ป้าพี่น้องเนาะมาฮอดจุดนี้ ก็คือบอกกันเลยพี่น้องเนาะย่านนี้ย่านเดียวนะ มันเกินกว่าเวียงจันทน์อีกพี่น้องแค่ย่านเดียวมันก็พัฒนาเกินกว่าที่แบบ ที่บอโนเคยเห็นที่บอโนเคยอยู่พี่น้องเอ้ย แค่ย่านนี้ย่านเดียวกับเวียงจันทน์เขายังบ่สวย <laughs> เวียงจันทน์แบบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรเนาะ
โอ้ พี่น้อง ก็คือหลายๆคนอาจจะเห็นนะครับเนาะบาบ้าน อยู่เวียงจันทน์แบบทำไรครับเนาะ แค่ย่านนี้ย่านเดียวก็มันก็เกินทนแล้วครับ แต่ตึกอิหยังกับบ่ฮู้เนาะครับเนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบวกกัน สาทรบ่ประสนหยัง
สาวพรเอา
พี่น้อง จุดที่แบบว่าชมวิวอีดีครับเนาะ นี่สะพานลงสะพานลอย ตึกอาคารต่างๆนะครับเนาะแล้วก็มีถนน รถแล่นอยู่พื้นดินผู้พี่น้องคนก็ย่างอยู่เทิงเนาะสกายวอล์กเดินแต่ผีจนฮอดปูนพี่น้อง คุณ ออนซ่อนแถวออนซ่อนว่า
เห็นอยู่นะมันจะเป็นสวนเลย มันเหลือเป็นสวน
เป็นสวน บ่คันบ่
สวนสาธารณะ
โอ้เขาจะไปทางไหนนี่เขา
โอ้ยยังมาเลย
ไปได้บ่ ไปครับพี่น้อง ย่านนี้ย่านเดียวเนาะ
ยังไปไม่เอาได้
ย่านนี้ย่านเดียวมันก็สุดๆแล้วครับ อันนี้มันมาย่องเลยพี่น้องเนาะแต่แบบ มโนเห็นแบบมันรู้สึกว่ามันโอเคแล้วครับเนาะมันสะดุดตาอีดีพี่น้องเอ้ยมันสิว่า มาแบบ เบาแบบเหมือนแบบมาอวยมาอะไรไม่ คิดเบื้องแล้วครับพี่น้องตึกนี่นะ เห็นป่ะ มีตึกที่แบบสวยๆงามๆครับเนาะ หลายๆจุดหลายๆบอน บ้านก็เจ้า พี่น้องมีสกายวอล์กพี่น้องเดิน ไปจุดนั่นเนาะครับเนาะ ไปสู้พี่แล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ย่างเขาหางด้วยครับเนาะ ย่างเขาหางเลยแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งย่างไปพี่ อีกจุดหนึ่งพี่น้องย่างเขาพี่เนาะ มันต่อกันยาวเลยครับ หลายจุดเลยว้าวพี่น้องเลย
นี่ก็สวนพี่น้องสวน
ไปทาง
สวนกลางกรุง เป็นสวนสมัยใหม่
ว้าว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 
ตะไคร้ก็มี
ตะไคร้ก็มีอ๋อเนี่ยเขาแบบมัน เขาจะปลูกที่หญ้าในนี่เนาะ
ตะไคร้เออพวกไง หญ้าเป็นหญ้า
โมเมนต์หญ้า ว้าวพี่น้องเลย ว้าว
เนี่ยผู้สาวงามอยู่เลย
สาวกาทักครับพี่น้อง ตึกอาคารต่างๆ
อลังการอยู่หรอ
อลังการอลังการพี่น้อง
การแห้ง
แค่ย่านเดียวเนี่ยมันก็
คุ้มค่านะ
คือเว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันต้องคิดมากมาย
คุ้มค่ากับ
แค่ตึกเนี่ยก็ยังสูงแหละคุ้มค่ากับ
การที่จะมา
เงิน 100 บาทที่นั่งรถไฟฟ้า BTS มาอีดีคุ้มไม่ยอมว่ามันคุ้มมากอีดีนะ กับการที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ ได้ก็คุ้มหลายที่ว่าจำพาสปอร์ตมาแต่ลาว ยิ่งคุ้มไปนักเลย <laughs> แบบมันแบบรู้สึกว่ามันน่าแล้วมันอะไรสิ่งใดอย่างที่แบบเราบ่เคยเห็นนะ
แม่
เราก็เลยเห็นพี่น้อง
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้บัด
แมนต้องมาสัมผัสกับตัวเองเด้อครับเนาะ ผู้ใดอยาก มาพี่น้องเนาะถือว่าคนลาวที่เห็นคลิปนี้ ถ้าว่าอยากสัมผัสด้วยตัวเอง อันนี้โมเมนต์ภาพ AI โมเมนต์ภาพวาดได้พี่น้อง
ว่า
โมเมนต์ภาพวาดนี่คือตัวจริงครับพี่น้องเนาะ
ตัวจริงนี่บ่แม่น AI
คนยาก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่คนแสดง <laughs> ในภาพก็เป็นภาพคนจริงๆครับพี่น้องเนาะ
ตัวจริงนะ
ตัว บางกอกไชน่าพี่น้อง ธนาคารแห่งอ๋อ ธนาคารประเทศจีนพี่น้องเนาะ อาจจะพี่น้องตัวนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด ครับหญ้านี่อันตรายดีบ่ซูนเลย
ฮะ
มักหญ้านี้ดีว่ะ มันเห็นแบบ
มากกว่า
เขาเป็นแนมไปทางนี้ก็เห็นแบบมุมใช่ป่ะล่ะ
มองเนาะ
มุมมองที่ว่าวิว
ดีงาม วิวเนาะวิวดี
แล้วก็มาเบิ่งมุมนี้ ก็เห็นวิวอีก จะเบิ่งครับบ่ซูน
งามมาก
ยอดสุดยอด
เป็นแต่ว่าเลือกมุมเลือกสถานที่ที่
แบบจุดๆเด่นๆด้วยนะเอาซูนพามาพี่น้องเอ้ย
เด่นเลยที่จะพาจะมา ตรงนั้นก็จะเป็นสวนแบบสวนลอยฟ้า
โอ้
บ่ได้แม่นสวนติดกับพื้นดินเด้เป็นสวนลอยฟ้าเด้
โอ้
แม่น
อยู่เทิงยังมีสวนอีกพี่น้อง
แม่น
บ้านเพิ่น
เรื่องที่นี่มองก็เป็นถนนมองนี่ก็เป็น
ความคิด ไอเดียเพิ่นเนาะครับเนาะ ไอเดียบ้านเพิ่นเฮ็ดนะ ไผสิปลูกหญ้าไว้อยู่เทิงไหน
<laughs>
<laughs> ปลูกหญ้าไว้อยู่เทิงมันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดสวนอยู่เทิงอีกเนาะ สวนอยู่รุมเฮ็ดสวนอยู่รุมยังว่าไอ้นั่นแหละมาเฮ็ดอยู่เทิงอีกเนี่ยนะครับ
อันนี้สวนในคลองไงมันบ่ได้อยู่ไหนมันอยู่ในคลองไงนี่
โอ้ห้องบ่นี่
คลองน้ำ
โอ้เขาเจ้าแบบไอเดียเฮ็ดคลองน้ำให้แบบเป็นสวนสาธารณะได้อะนะ
สวน มันยืนในคลองน้ำเลย คลองน้ำ แม่นซึ่ง
ฮ่าโธ่
ปกติคลองน้ำมันบ่สามารถที่จะมาเดือดได้ที่นี่ได้
แม่น แม่นแม่น
เพิ่นก็คิดไอเดียออกมาว่า
เออ
คลองน้ำมันสามารถเฮ็ดประโยชน์ได้หลายกว่านี้
โอ้ เฮ็ดให้แบบคนหลงใหลแล้วก็ให้มาถ่ายรูปถ่ายห้อยให้แบบเป็นจุดดึงดูดให้คนมาเบิ่งได้พี่น้อง
แม่
ถือว่าธรรมดาดีครับ
นั่นคือสาธารณประโยชน์ แม่น
สร้างแบบสิ่งที่แบบบางครั้งคลองน้ำแบบ
เขาบ่ได้ใช้งานมันอะไร
บ่ได้ใช้งานมันก็มันก็สิว่าบ่อยากมา
ไอ้ที่จริงมันก็ใช้งานอยู่หรอกใช้งานอยู่แต่ว่าอยากให้มันแบบว่าให้มันแบบมีประโยชน์หลายกว่าเก่า
ใกล้ๆ ให้มัน
นะพี่น้องนี่คือคลองน้ำธรรมดาธรรมดา
มันก็ยังบ่มีอะไรเลยแบบว่ามันก็ยังบ่มีขี้ยงขี้เหงื่อเนาะบ้านเพิ่นเนาะปกติคลองน้ำมันสิแบบอันนั้น มันซ่อนพี่น้อง
สามารถ
มันซ่อนตึกพี่แหละสิ่งที่แบบ
สิ่งที่แบบว้าวๆอ่ะสิ่งที่แบบ
บ่เคยเห็นพี่น้อง
บ่ค่อยได้เห็นเนาะ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย คักแท้คักว่า ต้องขอบใจขอบคุณบ่าวศูนย์เนาะที่เป็นไกด์นำเที่ยวให้วันนี้สุดยอดหลาย
ขนาดต้นไม้ใหญ่มันยังเอามาตั้งข้างบนเนี่ยมันยังปลูกเลย
เนาะ มาปลูกอะไร อันนี้ก็มานั่งชิวๆอะไรนั่นนี่บ่าวศูนย์
โอ้ยโซนเย็นๆมากเห็นคนมานั่งร้ายอยู่ได้ไหม
แม่นมันเฮ็ด มานั่งกลาง หาอะไรมานั่งชิวๆนี่ร่มเย็นๆนะครับพี่น้อง อู้ย่านนี้ได้เรื่องอีกดีครับเนาะ จากคลองน้ำอยู่พื้นพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเป็นหม่องที่ว่าเป็นแลนด์มาร์คให้คนมาเบิ่งให้คนมาถ่ายรูปได้ พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเห็นบ่ครับเนาะ จังหวัด หรือว่า กรุงเทพมหานครพี่น้อง แค่ย่านนี้ย่านเดียวมันแบบ มันพัฒนาหรือว่ามันแบบมันตึกอาคารหลายกว่าบ้านมนุษย์แบบ ย่านนี้ย่านเดียวมันยังพัฒนาไปกว่าเวียงจันทน์พี่น้องเนาะคิดเบิ่งครับเห็นกันบ่ครับพี่น้อง ตึกอาคารต่างๆ ออนซ่อนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสามารถนี่แหละพี่น้องเนาะประดิษฐ์ที่ว่าไอเดียเฮ็ดให้มันเป็นแบบหม้องท่องเที่ยวได้เนาะพี่น้องก็คือแบบ อยู่ลุ่มมันเป็นคลองน้ำเนาะแต่ว่าเพิ่นสามารถเฮ็ดให้มันมีต้นไม้อยู่กลางแล้วก็ให้คนมาเที่ยวมาชม หรือว่าให้คนมาเป็นจุดที่ว่ามาถ่ายรูปถ่ายห้อยพี่น้องมาโนก็ถ่ายไปหลายรูปเนาะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ครับเนาะที่ว่า EP นี้ก็เดินทางมาตั้ง หลายแล้วครับพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมครับเนาะเดี๋ยวเบิ่ง EP ต่อไปพี่น้องเนาะมาสิพาไปเฮ็ดหยังครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องขอลาตัวไปก่อนครับเนาะฝากเบิ่ง โฆษณาให้เด้อครับพี่น้องเนาะแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บรรลุเฮ็ดคลิปต่อไปครับเนาะ สบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย